ตันหยงโป สวัสดีทุกคนนะคะ ด้วยว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดเราก็เลยจะทริปขึ้นมาค่ะ ทริปที่เราจะไปที่แรกวันนี้นั่นก็คือตันหยงโปนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปตันหยงโปเราไปรับเพื่อนก่อนดีกว่านะคะ เพื่อนรอแล้วนะคะของเราเองนะคะที่จะไปทริปกันวันนี้จ้า เราจะไปไหนกันฮะ
ไปนอนอย่างเดียวค่ะ
ไปไหนเอ่ย
ตันหยงโป
ตันหยงโปนะคะ นี่เรานัดขึ้นแพ4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้4 โมงเย็นยังอยู่บ้านเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงกี่โมงนะจ๊ะ ไปเจอกันที่ตันหยงโปครับผม สำหรับการเดินทางไปตันหยงโปนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ จากในเมืองนะคะ ไปตามป้ายบอกทางไปเลยค่ะ มีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะคะ รับรองว่าไม่หลงแน่นอนจ้า
ลิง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 
คือจับฝูงเอง สำหรับระยะเวลาในการเดินทางจากในเมืองนะคะ ไปถึงตันหยงโปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็จะถึงตันหยงโปและนี่ก็คือโฮมสเตย์ของพวกเรานะคะ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่พักของพวกเราคืนนี้เป็นแพลอยน้ำนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆตรงนั้นไปค่ะ ซึ่งก็ประมาณเกือบ100 ปีนะคะ อายุของสะพานไม้ก็พอๆกับพวกสาวๆที่เดินไปละค่ะ และตันหยงโปนะคะ เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ตันหยงเนี่ยแปลว่าแหลมนะคะ ซึ่งตันหยงโปนี่มีชายแดนติดกับลังกาวีของประเทศมาเลเซียนะคะ ส่วนคำว่าโปเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าเปานะคะ ซึ่งคำว่าเปาเนี่ยแปลว่าอะไรก็ไม่รู้คือกัน เดี๋ยวเราจะลงเรือไปเพื่อที่จะขึ้นแพข้างหน้านะคะ นะคะแพของเราลงเรือก่อนจ้า ระวังนะคะ ทำไมในเรือมีน้ำด้วย เรือรั่ว อ๋อ บัง อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆก็จมค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ
บางบอกว่าอยู่เฉยๆ
กำลัง
ถึงไหม
รดน้ำอยู่
เดี๋ยวบางบอกให้เก็บ ไม่นานไม่นาน
ต้องกดแล้วค่ะ ระวังมือค่ะน้องซ้อ
โอเค ถึงแพแล้วนะคะ ถึงกันอย่างทุลักทุเล น่ารักมากเลย
จุรีว่าจุรีเหมาะกับงานนี้มากนะคะ จุรี
น่าจะไม่กลับแล้วใช่ไหมคะ
จุรีชักจะชอบแล้วอะค่ะ
เพลงอะไรดีนะเตรียมมา2เพลง
นี่นะคะบรรยากาศที่บุหลันโฮมสเตย์ของเรา
ก่อนที่จะมาฟังเพลงแรกเรามาฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะคะ
ข้างหน้านั้นเป็นโฮมสเตย์นะคะริมฝั่ง อันนี้เรากำลังลอยคออยู่ในทะเลนะคะ
รอปลาวานมาตอดแปดเอ้ยตอดแปด
เรา กำลังลอยคอเพื่อที่จะรอคอย
อันนี้กินอะไรอยู่คะ
กินข้าวเย็นค่ะ
หมายถึงข้าวมันเย็นนะคะ
ข้าวเย็นหมดแล้ว
กินข้าวคั่วกันนะคะ
หัวใจได้ย่างกลางให้ได้โปรดอายคิดเจ้า
นี่ค่ะ คืนนี้เราจะบรรเลงเพลงด้วยศิลปิน
มีชื่อเสียงมากๆ
อาสยอง
เป็นศิลปินชื่อดังนะคะ ที่รู้จักกันในวงกว้างจำนวน 6K นะคะ
โอ
ก็คือ 6 คนนั่นเอง
้ ใครบ้างคะ
มีเธอ มีฉัน มีเธอ มีฉัน แล้วก็มีฉันมีฉันมีฉัน
ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ นี้นะคะ ท้องฟ้าคืนนี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนดูดาวกัน
วันนี้ค่ะทุกคน วันนี้วันที่2นะคะ ของการอยู่โฮมสเตย์แพลอยน้ำนะคะ เรื่องราวของเมื่อคืนเนี่ยเราตัดภาพไปเลยนะคะ มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย แต่วันนี้เนี่ย อันนี้เราต้มน้ำก่อน ที่นี่เขามีครัวให้ด้วยนะ นี่คือการต้มน้ำ เราก็อาศัยอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะ เพราะที่นี่มันใช้แบบโซลาร์เซลล์อะเนาะ และเดี๋ยวหลังจากที่เรากินข้าวเช้า กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปลงเกาะกัน จะไปดูสันหลังมังกรนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่า เป็นสันหลังมังกร หรือว่าเป็นสันหลังกิ้งกือกันแน่ เดี๋ยวไปดูข้าวมันอาหรับนะลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
กำลังได้ฟิล
มันกินได้แล้วนะได้
ขอเพลงหน่อยได้ไหมคะ
เอาไปใส่อันนี้ที่นะ
ไหนอะ
มันรสชาติจะมีแบบกลิ่นเครื่องเทศนะคะ
คุณเอากาแฟดำใช่ไหม
กลิ่นเครื่องเทศแบบออกแขกๆอ่ะ แบบ
นี่ของเราเหรอ
อินเดียอินเดียค่ะ แล้วเสียงแบบ surround รอบข้างก็เยอะมากเลยนะ เอากาแฟไหมคะ โอวัลตินไหมคะ
เอา
ถามคนในกล้อง มีโอวัลตินด้วยนะคะ
นี่ไงเอานี่แก้ว
อร่อยมากเลย เรากินข้าวเช้าก่อนนะคะ
เอาต่อสิ
จบแล้วแหละวูบวูบวับวับแค่นั้นแหละ
เรื่องอื่นเราแล้ว
เดี๋ยวเลย
นี่นะ ไม่เลยไอ้เจ้าเลยนี่
นึ่งนึกอยู่เหรอ เอากินกะหรี่ปั๊มก่อนนะ ไม่กินกันเหรอข้าวมันไก่อานอนนี่อะ มันก็เหมือนข้าวหมกไก่อะนะ
แต่ว่า
เป็นข้าวมันไก่ทอดมันเป็นข้าวมันอาหรับ
ซีไม่ เขา ใช้อะไรอ่ะ
เขามีเครื่องของเขา
สีอะคริลิก
เขาไม่เครื่องเทศ
เขามีเครื่องของเขา
อ๋อเขาผสม
เขามีเครื่องเทศครับพี่
ตอนหุงอ่ะน่ะ
ตอนหุง
เครื่องนั้นคือสั่งมาจากต่างประเทศ
ซึ่งอักหม้อเขาใช้ซอสมะเขือ
มีไม่ได้ที่
ก็เลยเป็นเครื่อง
เทศ
นี่
เทศ
เออ มาไกลใช้
เร็วเลยละ
บังคลาเทศ
คุ้ม
มาก็ลองก็ไม่หยุดเอาไปนั่น
ไม่ได้คำตอบลักเหลือ
ถ้าหลานได้
หาได้ไม่มีเลย
บอกครับตั้งกลมไม้บัวอยู่แล้วนี่
เปื่อนเล็กดูเลย
เบื่อเล็กแล้วมันนั้นน้ำมันเล็กเลยแต่วันนั้นเลยอยู่นี่แล้ว
ได้เดียวแล้วแหละ
ที่โชว์ความรู้ได้ทำไมนะหวาม
เขาเรียกว่า ความรู้ครึ่งๆกลาง
อ๋อ
รู้ทุกเรื่องแต่ไม่สุดสักเรื่อง
ๆไม่สุดสักเรื่อง
นี่ไก่ทอดนี่ก็เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่รู้จักไหมเคยไปไหม
ถึงว่า มาส่ง ทำไมค่ะ
เสียงเรือมันจะกลบนะคะ
ค่ะนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสันหลังมังกรนะคะ
บัตรเขียว
นี่นะคะอยู่ที่เกาะ อะไรคะ
เกาะอะไรสักแห่งนะคะที่ตันหยงโปนะคะเขาจะพาเรามาดูอันคือว่าสันหลังมังกรจ้า
ไหนคะสันหลังมังกรอยู่ด้านนู้นนะคะข้างหลังนะคะ
นี่จริงๆนี่มันก็เป็นแบบ ที่สูงๆเนาะที่สูงๆแล้วก็พอน้ำมันลงอ่ะมันก็จะเป็นแอ่ง
ตรงนี้ พื้นจะเป็นเปลือกหอยนะคะลองซูมดูนะคะมันจะเป็นเปลือกหอยที่ ละเอียดบ้าง
มันเป็น ซากของเปลือกหอยที่ทับถม
ซากของเปลือกหอยใช่ค่ะ
กันมาเป็นแบบ300 ล้านปีซึ่งเกิดก่อนเกิดหลัง เกิดหลังออนอีก ออนเกิดมาตั้ง 4,000 ล้านปีมาแล้ว
ยังค่ะยัง ลอยคืนเลยนะ
แต่คืนนอนนี้ว่ะ
นอนนี้ครับนอนนี้
เย็นไหมกลางคืน
บัวป้าเมียกันเย็น
โอ้ยป้าเมียกันก็ไม่เย็นแล้วเนาะอิจฉาหล่ะเลยพอแล้วมันนี่ไม่น่าถามเลยหรอ เราอยู่ที่เกาะกลางน้ำอยู่นะคะ อยู่ตรงที่สันหลังมังกรเนาะกำลังจะกลับเพราะว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวพอกลับเนี่ย เราก็จะออกจากที่พักแล้วก็เราจะไปไหนต่อเอ่ย
เราจะไปที่แลนด์มาร์คนะคะของตันหยงโปก็คือ กั้ง แดง
กั้งแดง กั้งแดงเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เหรอ
กั้งแดงเป็น อาหารทะเลที่ขึ้นชื่อนะคะ ว่าที่นี่จะมีกั้งเยอะนะคะ
เหรอคะ อันนี้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความรู้หรือว่าเดาเอาดีๆ
อันนี้คือจริง ๆ ค่ะ
โอเค ตามนั้น ทุกคนและเราก็อยู่ที่
ตันหยงโป
ข้างหลังนั้นคืออะไรเอ่ย
กั้งแดง
นี่ก็คือกั้งนั่นเอง เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ของตันหยงโป เวลาตอนเย็นเขาจะมาดูอาทิตย์ตกกันที่นี่นะคะ ที่ตกดินนะคะ สวยมากเลย นี่จะมีนักท่องเที่ยวมา กินอาหารทะเลนะคะอ๋อแล้วนี่ก็เรือหอจากไหนจ๊ะ เสื้อเหลืองกางเกงเขียว ว้าว สุดยอดไปเลย
คุณเจ้ามือนะคะ อร่อยมากเลย
มะพร้าวอะไรจ๊ะไอศครีมอะไรคะ
ไอศครีมมะพร้าวอ่อน
อร่อยเปล่า
มะพร้าวอ่อนอยู่นู่นค่ะ ไอศครีมอยู่นี่
ไอศครีมอยู่ตรงนี้นะคะ มะพร้าวอ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เรากำลังเดินทางกลับนะคะ ซึ่งทริปตันหยงโปทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่สนุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ร่วมทริปกับพวกเรานะคะค่อยเจอกันใหม่ทริปหน้านะจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย